กันในเรื่องของอนุกรมนะครับ ซึ่งเป็นการออกสอบในวันที่ 27 เมษายนครับ ซึ่งนักเรียนหลายๆคนจำมา ครูก็เอามาเฉลยเป็นแนวทางให้นักเรียนรู้รูปแบบการคิดของอนุกรม เวลาเข้าสอบในห้องสอบจริง ถ้าเรารู้รูปแบบการคิด เราก็จะพอเดาความสัมพันธ์ของตัวเลขออก นักเรียนต้องเข้าใจว่าอนุกรมในความเป็นจริงแล้ว ไม่ว่านักเรียนจะอ่านหนังสือเล่มไหน หรือหนังสือเล่มที่เด่นที่สุดก็คือหนังสือในตำนาน เขาเขียนไว้ชัดเจนว่า ในความเป็นจริงแล้ว หลักการคิดอนุกรมมันไม่ได้มีหลักการคิดตายตัว ก็คือมันก็คิดโดยการเดานี่แหละ แต่การจะเดาความสัมพันธ์ได้ถูกต้อง นักเรียนก็ต้องรู้หลักการว่ารูปแบบอนุกรมมีกี่แบบ ซึ่งครูสอนไว้หมดแล้วนะครับ ว่าอนุกรมมีกี่แบบ เมื่อเรียนรู้ว่าอนุกรมมีกี่แบบ นักเรียนจะพอเดาทางได้ว่ามันน่าจะเป็นแบบไหนได้บ้าง จะทำให้เราเดาความสัมพันธ์ได้เร็วขึ้น โอเคนะครับ มาในวันนี้ครับนักเรียนเอกสารประกอบคลิปติวอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ รวมถึงวันนี้ครับ ใครติดตามครูมาทั้งทางเพจทั้งทาง YouTube ครูแจก คอร์สติวกพภาคกนะครับ ครบทุกวิชาครูทำมาให้ เดี๋ยวครูแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ไม่ว่านักเรียนจะเรียนอังกฤษไทยกฎหมายคณิตศาสตร์ ครูมีคอร์สติวเต็มๆแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ตรงใต้คลิปวิดีโอที่นักเรียนเอาไว้ขอบคุณครูครับ ทุกอย่างอยู่ที่ใต้คอมเมนต์เนาะไปดูได้เอกสารประกอบคลิปติว แล้วก็คอร์สติวกพครบทุกวิชาอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ ไปรับได้นะครับ มาเริ่มเรียนกันครับเรียนข้อนี้ อนุกรมข้อแรกครูเดาว่าอันนี้น่าจะเป็นอนุกรมของระดับปวช ปวส ก็คือระดับที่ต่ำกว่าป.ตรีเพราะความสัมพันธ์มันค่อนข้างไม่ซับซ้อน หลักการคิดเหมือนกันแต่ความสัมพันธ์ไม่ซับซ้อน นักเรียนดูครับตัวเลขมันเพิ่มขึ้นตลอดใช่ไหมครับ เพิ่มขึ้นเนาะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนักเรียนก็ลองเดามันก็ควรจะเพิ่มขึ้นในขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมครับ เมื่ออนุกรมเพิ่มขึ้นมันก็อาจจะเป็นได้หลายอย่างทั้งบวกทั้งคูณทั้งยกกำลังใช่ไหม พวกนี้มันจะทำให้อนุกรมเพิ่มขึ้นนักเรียนเดาออกใช่ไหมครับที่เหลือนักเรียนก็ต้องเดาความสัมพันธ์เฉยๆว่ามันควรจะเป็นแบบไหนก็ลองดูครับ จาก2ไป13ทำไงครับบวกอะไรครับบวก11เนาะ แล้วก็13ไป24ก็บวก11 24ไป35ก็บวก11แล้วก็35ไป46ก็บวก11ดังนั้นนักเรียนเดาได้อยู่แล้วละมันเป็นตัวเลขคงที่อันนี้ก็ต้องบวกด้วย11 1 4บวก1เป็น5 6บวก1เป็น7คำตอบของข้อแรกคือ57ใครได้ข้อนี้ครับเดาว่าเป็นระดับของปวช ปวสเนาะแต่ครูก็เฉลยทั้งหมดแหละเอาไว้เรียนรู้ร่วมกัน อนุกรมมันคงที่ทั้งหมดแล้วใช่ไหมอนุกรมแบบนี้เรียกรูปแบบของอนุกรมว่า อนุกรม เพิ่ม มันรู้หรืออาจจะเป็นอนุกรมลด เพิ่มลดแบบไหนครับ อนุกรมเพิ่มลดคงที่ นักเรียนจะสังเกตเห็นคำนี้ครับ ข้อนี้เป็นอนุกรมเพิ่มเนาะ แต่มันจัดอยู่ในกลุ่มเพิ่มลดนั่นแหละครับ เราเรียกอนุกรมกลุ่มนี้ว่าอนุกรมเพิ่มลดคงที่ ใครไม่เคยเรียนครูสอนไว้แล้วนะครับ ไปเรียนได้ ครูแปะคลิปติวทุกวิชาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ แยกหัวข้อไว้ให้แล้ว โอเคนะครับ ไปเรียนได้ อนุกรมเพิ่มลดคงที่ ข้อนี้เป็นอนุกรมเพิ่มครับ คงที่ยังไงเนี่ยครับเนี่ยคงที่ด้วยการเอา 11 มาบวกทั้งหมดเห็นไหมครับ แบบนี้เรียกอนุกรมเพิ่มลดคงที่ ในข้อนี้คืออนุกรมเพิ่มแบบคงที่ เมื่อนักเรียนรู้ว่ามันมีอนุกรมลักษณะนี้ นักเรียนก็จะพอเดาทางได้ เห็นภาพใช่ไหมครับ ผ่านเนาะ ข้อต่อมานักเรียนสังเกตครับ ดูตัวเลขก็ได้นักเรียนดูตัวเลข ยังไม่ต้องดูเครื่องหมายนะ ครูพูดขำๆเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะเนี่ยนักเรียนจริงๆแล้วอะดูเลขก่อน ครูลบ18มันน้อย มันยังไม่ต้องคิดขนาดนั้นใช่ไหมนักเรียนสังเกตตัวเลขมันมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ แสดงว่าตัวเลขที่มันเพิ่มเนี่ยเราดูง่ายๆก่อน ตัวเลขที่มันเพิ่มเนี่ยมันอาจจะเพิ่มด้วยการคูณ การบวกใช่ไหม การยกกำลังอะไรที่ครูสอน มันก็จะคล้ายๆข้อนี้เนาะ บวกคูณเลขยกกำลัง มันทำให้เกิดอนุกรมที่เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็เดาครับทีละขั้น นักเรียนดูข้อสังเกต ตรงนี้นักเรียนทราบเนาะ2คูณดูดีๆนะ2คูณด้วยลบ3ใช่ปะลบ3คูณ2ได้ลบ6ถูกแล้วเนาะ ต่อมาลบ6คูณอะไรได้ลบ18มันต้องคูณด้วย3ใช่ไหมลบ6คูณ3ได้18อันนี้ก็น่าจะเป็นอนุกรมระดับปชปสเช่นกัน เพราะว่าเลขมันไม่ได้ซับซ้อนเนาะ ต่อมาเนี่ยสังเกต แล้วอยู่ดีๆลบ18สังเกตเนาะลบ18กลายเป็นบวกได้ยังไง ก็แสดงว่าคูณด้วยลบ3เพราะลบคูณลบได้บวก ตรงนี้นักเรียนเข้าใจใช่ไหมครับ มันก็จะได้54และนักเรียนสังเกต54คูณเท่าไหร่ครับ54คูณ3ก็ได้162นักเรียนสังเกตดีๆนะ คูณลบนี่ คูณบวก คูณลบ แล้วคูณบวก สุดท้ายตรงนี้นักเรียนเดาออกอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องคูณด้วยลบอะไรครับ ลบ3ใช่ไหม นักเรียนเอา162คูณด้วยลบ3 3คูณ2ได้6 6 3 18ใส่8ทด1 3 1 3เป็น4ติดลบใช่ไหมครับ คูณง่ายๆตรงนี้นักเรียนต้องเข้าใจเนาะ เอาบวกคูณลบได้ลบอะครับ ก็ได้ลบ486นักเรียนจะสังเกตเห็นรูปแบบมันไหมครับ แค่สลับเครื่องหมายใช่ไหมครับ คูณด้วย3คูณด้วยลบ3คูณด้วย3คูณด้วยลบ3คูณด้วย3คูณด้วยลบ3ครับ มันก็จะกลายเป็นลบบวกลบบวกแล้วก็ลบใช่ไหม แต่ตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่เครื่องหมายอ่ะมันทำให้ค่าลดลงครูพูดนี้เข้าใจใช่ไหม ค่าเนี่ย มันติดลบมันค่ายิ่งน้อยแต่นักเรียนสังเกตตัวเลขเพิ่มขึ้นไงก็คือว่ามันก็เป็นการคูณถูกไหมครับ อันนี้เคลียร์เนาะเรียนไม่ยากอะไร นักเรียนก็นึกออกอยู่แล้วใช่ไหมครับเอา2คูณลบ3ได้ลบ6ลบ6คูณ3ได้ลบ18ลบ18คูณลบ3ได้54 54คูณ3ได้162 162คูณลบ3ได้486สังเกตปะถ้าครูพูดขำๆมันอนุกรมเพิ่มลดเนี่ยพร้อมๆกันเลยใช่ไหมครับ มันก็จัดอยู่ในกลุ่มที่นักเรียนเรียกนี้เช่นกัน อนุกรมเพิ่ม ลด คงที่ คงที่ยังไงครูคงที่ด้วยเอา3มาคูณใช่ปะ เพิ่มลดยังไงบางทีมันก็เป็นค่าบวกบางทีก็เป็นค่าลดลบใช่ไหมครับมีทั้งบวกและลบก็เพิ่มลดคงที่เนี่ยชัดเจนอนุกรมกลุ่มนี้ นักเรียนเห็นภาพไหมครับพอนักเรียนพอนึกออกนักเรียนก็เดาได้ว่าอ๋อมันคือการคูณกันไปเรื่อยๆแต่คูณด้วยเครื่องหมายที่แตกต่างคูณด้วยเครื่องหมายลบคูณด้วยเครื่องหมายบวกคูณด้วยเครื่องหมายลบคูณด้วยเครื่องหมายบวกคูณด้วยเครื่องหมายลบคูณด้วยเครื่องหมายบวกแต่ว่าเป็นเลข3ทั้งหมดถูกปะเป็นเลขคงที่ เช่นข้อนี้ที่เป็นเครื่องหมายบวกก็จริงแต่11ก็คงที่ใช่ไหมคงที่ที่เลข11ครูสอนนี้เข้าใจไหมครับ เมื่อนักเรียนรู้รูปแบบอนุกรมเพิ่มลดคงที่นักเรียนก็จะพอเดาออกว่ารูปแบบนี้มันก็เป็นรูปแบบของกพนะนักเรียนฟังดีๆนะครับหลักการคิดไม่ใช่คิดอนุกรมขึ้นมามั่วๆอนุกรมกพเป็นอนุกรมที่กพกำหนดรูปแบบว่ามันจะออกแบบนี้แบบนี้นักเรียนก็พอเดาทางได้ทำให้เดาได้เร็วขึ้นไม่ใช่ว่านักเรียนไปทำรูปแบบของอนุกรมที่คิดขึ้นเองแบบมั่วซั่วถ้าคิดขึ้นเองแบบมั่วซั่วไม่มีความสัมพันธ์อนุกรมแบบนั้นกพไม่ออกโอเคไหมครับครูผ่านเนาะ ดังนั้นนักเรียนจะทำข้อสอบควรทำกับข้อสอบจริงก่อนจะได้เห็นแนวทางถูกไหมครับดูข้อนี้กันต่อครับวันใดที่นักเรียนเห็นตัวเลขเยอะๆเนี่ยสังเกตไหมครับตัวเลขมันเยอะกว่าปกติวันใดที่นักเรียนเห็นตัวเลขเยอะกว่าปกติให้เรียนเดาได้ว่ามันอาจจะเป็นอนุกรมเว้นระยะหรืออนุกรมแบบสะสมสักอย่างหนึ่งครับประมาณนั้น ใครไม่รู้จักอนุกรมเว้นระยะใครไม่รู้จักอนุกรมสะสมไปดูที่ครูสอนได้โอเคนะครับ ข้อนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นตัวเลขชัดเจนเลยว่าด้านล่างดูด้านล่างก่อนครับ ตัวนี้ไปตัวนี้ใช่ไหมครับเป็นบวก4ต่อไป15ไป23เป็นบวก8แล้วก็23ไป39เป็นบวก16สังเกตเว้นระยะไหมครับขอครูระบายสีนักเรียนจะเห็นภาพชัดเจน เว้นระยะตรงนี้ แล้วมันไม่ลงนักเรียนรู้ใช่ไหมครับมันไม่ลง มันไม่ลงอะไรครับมันไม่ลงช่องที่เราต้องการช่องที่เราต้องการคือสีแดง แสดงว่านักเรียนต้องเว้นระยะสีแดงเห็นไหมครับครูทำอย่างนี้ต่างกันมากขึ้นไหมครับนี่ ถูกปะ ด้านล่างเป็น บวก4บวก8บวก16ใช่ไหมครับ11บวก4ได้15 15บวก8ได้23ถูกไหมครับแล้วก็23บวก16ก็ได้39ต่อมาครับด้านบนมาเว้นระยะด้านบนครับ ด้านบนนี้ บวกอะไรครับเนี่ย บวก2ใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้บวก2ต่อไปเป็น20บวก6ใช่ไหมบวก2บวก6ต่อไป20เป็น34บวก14บวก2บวก6บวก14แล้วก็ ตรงนี้ เพื่อมาลงสี่เหลี่ยมตรงนี้ แต่เรายังไม่รู้ว่าบวกอะไรก็บวกสี่เหลี่ยมไว้ ยังไม่รู้นักเรียนต้องหาตัวคงที่ใช่ไหมครับ ต่อมา นักเรียนสังเกตดีๆครับแต่ละขั้น มันยังไม่คงที่เราจึงต้องคิดต่อใช่ไหมครับ จาก2ไป6จาก2ไป6คือบวกอะไรครับ บวก4นักเรียนเริ่มเดาได้แล้วต่อไป6ไป14บวกอะไรครับเนี่ย บวก8แล้ว14เนี่ยคิดว่าบวกอะไรข้างบน บวกสี่เหลี่ยมไม่รู้ ครูขออนุญาตขยับนักเรียนจะได้เข้าใจ นักเรียนสังเกตดีๆครับครูไปต่อเนาะ ไซส์สีชมพูแล้วกันครับ บวก2ก็คือ2กำลัง2ป่ะ ก็เป็น4ถูกป่ะขออนุญาตค่าทิ้ง นักเรียนจะได้รู้มันมายังไง บวก2กำลัง2คือบวก4ได้6ใช่ป่ะแล้ว8ล่ะ8คือ2กำลัง3บวก2กำลัง3บวก2กำลัง2ต่อไปตรงนี้ก็เป็น2กำลัง4ป่ะ บวก2กำลัง4 2กำลัง4ได้เท่าไหร่ครับใส่กรอบสี่เหลี่ยมมา2กำลัง4ก็ได้16นะครับ ตอนนี้ก็บวก16ตรงนี้ทันไหมครับเนี่ย นักเรียนเห็นตัวเลขคงที่ยัง คงที่ก็หยุดใช่ไหม ขอระบายสี2กำลัง2 2กำลัง3 2กำลัง4เห็นไหมครับถ้าเรียนเจอโจทย์แบบนี้บางทีถ้าเรียนคิดไม่ออกข้ามไปก่อนเพราะว่าเรายังมีเวลาทำข้ออื่นไปก่อนค่อยย้อนมาทำอย่าไปทำข้อเดียวบางทีนักเรียนบริหารเวลาไม่ทัน ยังไม่ทันทำข้ออื่นก็สอบตกแล้วเพราะว่ามัวแต่ทำข้อที่ยาวๆใช่ไหมครับ นักเรียนเหลือเวลาค่อยกลับมาทำบางข้อมันยากถ้าเรียนนึกไม่ออกค่อยกลับมาทำไปทำหัวข้ออื่นก่อนคะแนนเท่ากัน เคลียร์ไหมครับข้อนี้ บวก2กำลัง2บวก2กำลัง3บวก2กำลัง4ตามลำดับ จากนั้นนักเรียนก็รู้ว่า2กำลัง4คือ16ก็เอา16มาบวกกับตรงไหนครับ รู้หลักการอยู่แล้วเนาะใครไม่เคยเรียนอนุกรมเว้นระยะไปฟังครูสอนนะครับเอาบวก16กับบวก14มารวมกันตรงนี้จะกลายเป็นบวกอะไรครับ บวก30 เพราะว่า16กับ14ได้30ใช่ไหม ถูกปะจากนั้นขยับอีกทีนึงครับไฮไลท์30ก็จะบวกต่อจากอะไรครับบวกต่อจาก34ใช่ไหมบวก30บวก34ได้64นะครับ ขออนุญาตใช้สีอันใหม่เนาะ ก็จะเป็น64ก็ได้แล้วข้อนี้คำตอบคือ64นักเรียนจะเห็นอนุกรมเว้นระยะใช่ไหมครับเว้นระยะด้านล่าง มันจะไม่ลงสี่เหลี่ยมที่เราต้องการถูกไหมครับแสดงว่าเว้นระยะด้านบนนักเรียนต้องระวังดีๆนะครับเว้นระยะด้านไหนถึงจะมาชนคำตอบที่เราต้องการถูกปะจุดไข่ปลาที่เขาต้องการคือเว้นระยะด้านบนด้านบนก็บวก2บวก6บวก14บวก30จาก2ไป6ก็คือ2บวก4 2บวก4ก็คือ2กำลัง2ถูกไหมครับต่อไปจาก6ไป14ก็คือบวก8บวก8ก็คือ2กำลัง3ดังนั้นนักเรียนเดาได้เลยล่ะ2กำลัง2 2กำลัง3ตัวต่อไปก็เป็น2กำลัง4 2กำลัง4คือ16 16บวกกับ14ได้30เอา30ไปบวก34ตามลำดับก็ได้64ข้อนี้ตอบ64แม้ยาวนิดนึงแต่ก็ไม่มากทันไหมครับแต่เวลาคิดถ้าเรียนคิดไม่ออกให้ไปคิดข้ออื่นก่อนนะครับครูผ่านเนาะ ต่อไปดูข้อนี้ดีๆข้อนี้จริงๆเบามากนะที่ครูบอกจำได้ไหมครับถ้าตัวเลขมันเยอะให้นักเรียนเดาได้ว่ามันอาจจะเว้นระยะหรือมันอาจจะสะสมข้อนี้สะสม นักเรียนสังเกตดีๆอันนี้เกิดจาก1บวก1ใช่หรือไม่ ถูกปะนักเรียนสังเกตดีๆครูขยับ อันนี้ล่ะ อันนี้เกิดจาก1บวก2ถูกปะกลับมานิดนึงอนุกรมข้อนี้คืออนุกรมแบบไหนครับรู้ใช่ไหมนักเรียน ข้อนี้คือเว้นระยะเนาะ โอเคไหมครับต่อมาข้อนี้เป็นอนุกรมสะสมนักเรียนสังเกตแต่สะสมทีละ2ตัว มองเห็นภาพปะตัวข้างหน้าของมันนักเรียนสังเกตครูไฮไลท์1ตัวก็พอ นักเรียนสังเกตไหม2เกิดจาก1บวก1ก็คือตัวข้างหน้าของมันใช่ปะแล้ว3ก็เกิดจากครูไฮไลท์ต่อ นักเรียนจะได้เห็นที่มาที่ไป3ก็เกิดจาก1บวก2ไปเรื่อยๆนักเรียนเห็นภาพใช่ไหมตัวข้างหน้ามัน2ตัว เอาอีกนักเรียนเดาได้ใช่ไหม5เกิดจาก2บวก3ดูลำดับ2เกิดจาก1บวก1 3เกิดจาก1บวก2 5เกิดจาก2บวก3นักเรียนเริ่มตามทันแล้ว8 8เกิดจาก3บวก5ตัวข้างหน้ามัน2ตัวเนี่ยตัวข้างหน้ามัน2ตัว ต่อไปครับ13เกิดจากอะไร13เกิดจาก5บวก8นักเรียนสังเกตไหมครับตัวข้างหน้า2ตัว2บวก3 3บวก5ใช่ไหมครับแล้วก็5บวก8ได้13ต่อไป21 21เกิดจากอะไรครับ8บวก13อันนี้ก็เดาต่อมาต่อไป34 34เกิดจากอะไรครับตัวหน้า2ตัว13บวกกับ21ถูกป่ะก็ได้34ตัวสุดท้ายครับ คำตอบแล้วเนาะ นักเรียนก็รู้แล้วล่ะตัวหน้า2ตัวมันคือ21กับ34 21กับ34รวมกันได้เท่าไหร่ครับ21กับ34เป็น5 55ใช่ไหมครับ4บวก1เป็น5 3บวก2เป็น5คำตอบก็คือ55จบครับนักเรียนมาดูความสัมพันธ์กันนิดหนึ่งครับนักเรียนจะพบว่า มันเกิดจากการสะสมของ2ตัวหน้าใช่ไหมครับสังเกตนักเรียนดูนะครับ1บวก1ก็ได้2ตรงนี้เนาะ ต่อมาตัวถัดมาครับครูใช้สีแล้วกันนะ ถ้าเรียนเอา1บวก2ก็จะได้3ตัวนี้ ใช่ไหมครับเห็นภาพไปเรื่อยๆใช่ไหมครับนักเรียนต่อครับ เอาอีกสักสีหนึ่ง นักเรียนเอา2บวก3ก็จะได้ตัว5ตัวนี้ นักเรียนบวกทีละ2ตัวทีละ2ตัวถูกไหมครับอนุกรมแบบนี้ก็คืออนุกรมแบบสะสม แต่ไม่ได้เป็นสะสมต่อเนื่อง ใครเคยเรียนกับครูนักเรียนลองย้อนไปดูได้อนุกรมสะสมต่อเนื่องคือบวกกันไปเรื่อยๆตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายแต่อนุกรมแบบนี้เป็นอนุกรมสะสมครูพูดง่ายๆครูตั้งชื่อนะตั้งชื่อให้ดูง่ายๆครับอันนี้เป็นลักษณะของอนุกรมสะสมไม่ต่อเนื่อง ข้อนี้มันเป็นไงครับ บวก สะสมถูกปะบวกทีละ2ตัว และเป็น2ตัวข้างหน้ามันนะครับ ครูสรุปจบแล้วนักเรียนเห็นภาพไหมครับ อนุกรมสะสมแบบไม่ต่อเนื่องเป็นการสะสมบวกทีละ2ตัวข้างหน้า2เกิดจาก1บวก1 3เกิดจาก1บวก2 5เกิดจาก2บวก3 8เกิดจาก3บวก5 13เกิดจาก5บวก8 21เกิดจาก8บวก13 34เกิดจาก13บวก21นั่นเองก็จะพบว่าตัวสุดท้ายก็เกิดจาก21บวก34ซึ่งได้55ครบแล้วเนาะครูสอนเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ดังนั้นนักเรียนต้องไปเรียนรู้อนุกรมรูปแบบต่างๆให้ครบนะครับนักเรียนจะพอเดาทิศทางได้ว่ามันเป็นอนุกรมแบบสะสมเป็นอนุกรมแบบเว้นระยะ เป็นอนุกรมแบบกั้นห้องเป็นอนุกรมแบบย้อนกลับเป็นอนุกรมแบบเพิ่มลดคงที่ครูสอนทุกอย่างไว้แล้วนักเรียนย้อนไปดูได้ใครหาคลิปติวไม่เจอมองไปที่ใต้คอมเมนต์ครูแปะคอร์สติวทุกวิชาไว้ให้นักเรียนแล้วไปเรียนกันได้โอเคนะครับไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ